สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่จะเอาหุ้น ในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับรวบรวมมาให้ดูนะว่ามันยังมีตัวไหนที่ยังน่าสนใจ แล้วก็ตัวไหนที่มันยังมีพื้นที่ให้เรามือใหม่อย่างพวกเราได้เข้าไปเล่นกันบ้างนะครับซึ่งอุตสาหกรรมแรกที่มาร์คเลือกมานะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะเพราะว่าช่วงนี้มันเย้ายวนเหลือเกินนะครับแบบหยอกล้อให้เราได้เข้าไปลองเล่นเนาะก็มีหลายตัวที่เราเข้าไปทำกำไรกับมันได้แล้วช่วงนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่มันยังไม่ อย่าเพิ่งไปเล่นมันเลยแล้วกันนะครับโอเคมาก็เลือกมาทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด9ตัวนะเป็นข้อมูลของวันที่18นะครับตัวแรกที่เลือกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ DELTA นะครับราคาปิดของเขาตอนนี้อยู่ที่432 บาทเนาะส่วน PE นะครับอยู่ที่91แล้วก็ PB อยู่ที่ 14.22 ปันผลอยู่ที่ 0.7 นะครับ Market Cap เยอะไหมก็ดูเอาแล้วกันนะครับก็คือ 560,000 ล้านบาทนั่นเองถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ใหญ่นะ สำหรับ DELTA นะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับ DELTA เนี่ย ตัว หุ้นนะครับใน DELTA นะครับตอนนี้ DELTA ก็ยังเป็นขาลงนะครับลูกศรเนี่ยทิ้งหัวลงไปแรงเวอร์เวอร์เลยนะก็อย่างนี้นะครับไม่แนะนำให้เข้าเท่าไหร่เนาะสำหรับมือใหม่ อันนี้ผ่านไปได้เลยนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวต่อมาครับตัวที่KCE นะครับ KCE นะครับอยู่ที่ราคาปิดวันนั้นนะวันนั้นคือ 91.75 นะครับ PE อยู่ที่ 60 PBV อยู่ที่ 8.2 เนาะปันผลอยู่ที่ 0.9% Market Cap เนี่ยแสนล้านก็ยังถือว่าเยอะนะในมุมของมาร์คถือว่ายัง มูลค่าทางการตลาดเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่ๆใช้ได้เลย นะครับทีนี้เรามาดูซิว่า ในตัวของกราฟ KCE เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ในตัว KCE เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นนะ ยังถือว่าเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างที่จะโอเค นะครับแล้วก็ ทิศทางก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับในตัวของ KCE คือ แนวทางการเล่นนะครับของ KCE เนี่ยมาร์คแนะนำว่า ถ้าอยาก play safe อะให้ลงมาตรงนี้ครับ ให้สังเกตแท่งนี้ดีๆนะครับตรงนี้มันเป็น bullish engulfing แล้วคือมันเป็นทิศทางการกลับตัวค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ volume เชื่อว่าน่าจะเข้า peak นะ เอ้ยก็ไม่ peak มากเว้ย volume ก็ถือว่า มันไปเล่นกันในโซนล่างค่อนข้างเยอะนะครับทีเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็อยากให้ลงมารับที่ข้างล่างนะครับเป็นแบบ play safe หน่อยเนาะก็คือมารับแบบที่ประมาณแท่งตรงนี้เลย เนี่ยประมาณ 89.5 นะครับที่เคยให้ไว้เนี่ย ตรงเนี้ยจะค่อนข้าง play safe มากกว่า แต่ทิศทางยังดีครับ สำหรับตัว KCE นะ ตัวต่อมาครับ HANA นะครับ HANA ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนสนใจเนาะก็คือราคาปิด HANA อยู่ที่ 91.75 นะครับแล้วก็ PE อยู่ที่ 33 ส่วน PBV อยู่ที่ 3 แล้วก็ปันผลอยู่ที่ 1.64% เนี่ยถือว่า ถ้าดูจากทรงแบบเนี้ย จะเห็นว่า HANA เนี่ยกับ PB ค่าเฉลี่ยนะอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับ ถ้างั้นนะมันจะเป็น top pick ของตัวนี้เลยนะแล้วมูลค่าทางการตลาดก็อยู่ที่ระดับแบบไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากเกินไปเนาะอยู่ที่ 60,000 ล้าน นะครับเดี๋ยวเราไปดูทรงกราฟของ HANA กันบ้างนะว่า HANA เนี่ย มันยังแบบ จะมีพื้นที่ให้เราได้เล่นบ้างไหมนะครับHANA กับ KCE เนี่ย ทรงมันคล้ายๆกันเนาะก็คือมันเลือกมันขึ้นไปแบบออแบบ time high ของมันเลยขึ้นไปสูงมากแล้วก็กลับลงมาย่อตัว ถ้าอย่างเงี้ยดีครับ อย่างเงี้ยดีนะครับดีทั้งคู่เลยเนาะก็ ในมุมมองมาร์กว่า 90 บาทเนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ถ้าหลุด60 86.75 บาทตัวนี้ก็ต้องแนะนำให้คัดออกมาก่อนไม่งั้นมันจะร่วงนะครับร่วงลงมาเจอตรงไหนนะครับเจอตรงนี้เลยนะ70 บาทนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัว HANA เอ้ยเป็นอีกตัวเป็น top pick เลยนะครับสำหรับ HANA เนี่ย กราฟสวยพื้นที่มีเนาะถ้าจะลองเล่นเนี่ยเล่นได้นะครับสำหรับตัว HANA แนวรับแนวต้านมาให้แล้วนะส่วนแนวต้านเนี่ย99 บาทนะครับตีไปเลย HANA กับ KCE เนี่ย มันไปด้วยกันได้จริงๆนะครับ โอเคตัวถัดมาครับตัว NEX นะครับตัวนี้ ปิดที่ 11.2 นะครับส่วน PE หาค่ายังไม่ได้นะ เพราะว่า1คือผลประกอบการเขายังไม่ค่อยดีเดี๋ยวเราไปดูนะครับ PBV อยู่ที่ 5.6 นะครับส่วนปันผลไม่มี นะครับสำหรับตัวนี้ก็ มูลค่าทางการตลาดนะครับอยู่ที่ 16,000 ล้านนะครับก็ ไปดูกันสักหน่อยสิ ว่า ตัวของ NEX เป็นยังไงกันบ้างNEX นะครับ นึกว่าจะไปต่อสุดท้ายทิ้งไส้ลงมานะครับก็อันเนี้ยแสดงว่าหมดแรงแล้วนะ ถ้าหมดแรงแล้วอย่างนี้ถามว่า อยากเข้าเล่นได้ไหมล่ะก็ได้ครับแต่ stop loss อยู่ไกลไหมอ่ะให้ดูนะ เนี่ยคือ stop loss เขานะครับ อยู่ไกลมากเนาะก็อันนี้ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ต่อให้อุตสาหกรรมเขาอ่ะ ผลประกอบการเขาจะค่อยๆฟื้นนะเห็นไหม ค่อยๆฟื้นแต่ว่าหากมันยังติดลบอยู่อย่างนี้นะครับก็เราจะไปเลือกบริษัทที่มัน ทำกำไรไม่ได้แบบนี้มาถือไว้ก็ไม่ใช่ถูกไหมดังนั้น ปล่อยผ่านได้เลยครับสำหรับตัว NEX นะ ตัวถัดมาครับตัว CCET นะครับ ตัว CCET ตอนนี้อยู่ที่ 3.34 นะ PE อยู่ที่ 61.5 นะครับ PBV อยู่ที่ 0.76 ปันผลอยู่ที่ 1% นะครับ Market แล้วก็ Market Cap ของเขาอยู่ที่ 13,000 ล้านนะ ถ้าดูจากอย่างนี้นะ ในทางข้อมูลนะครับ มามองว่าเอ้ยน่าสนใจแล้วเราไปดูกราฟกันต่อ นะครับ ในส่วนของตัว CCET เนี่ย เป็นยังไงนะครับ ในทรงกราฟเนี่ย ถือว่าสวยเลยนะถ้าแบบนี้ เนาะข้อมูลทาง เมื่อกี้ข้อมูลทางสถิติเนี่ยก็ถือว่าโอเค ทีนี้มาดูทรงกราฟเอ้ยทรงกราฟก็ใช้ได้นะ ถือว่าเป็นการกลับตัวในขาบนแล้วอะแต่ว่าทีเนี้ย เราแค่ต้องมาลุ้นว่ามันจะผ่าน 3.54 ได้หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะครับก็ มาร์กว่าตรงแนวเนี้ย แนวเนี้ย 3.16 เนี่ยเป็นแนวรับที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ส่วน gap ตรงนี้นะครับก็เป็น stop loss นะครับ 3.06 เนาะผลประกอบการเป็นไงบ้าง เฮ้ยก็มีบวกบ้างลบบ้างตรงลบบ้างเนี่ยเราต้องไปดูแล้วว่ามันลบมันเกิดจากอะไรนะที่มันถึงได้ลบได้ลงมาได้ขนาดนี้นะครับ โอเค ก็ ตัว CCET ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ลองดู เนาะตอนนี้เรามี2ตัวแล้วนะครับตัวแรกก็จะเป็น HANA เนาะเดี๋ยวจะให้ดาวไว้นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้นะครับตัวต่อมาครับจะเป็นตัวSVI นะครับ SVI เนี่ย PE เอ้ยปิดราคาอยู่ที่ 9.15 นะครับ PE อยู่ที่ 17.81 เนาะ PBV อยู่ที่ 2.88 นะครับแล้วก็ปันผลอยู่ที่ถึง 2% เลยนะ Market Cap อยู่ที่ 11 ล้านเอ้ย11,000 ล้านนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูหน่อยว่ากราฟของSVI เนี่ย มันจะสวยเหมือนข้อมูลเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ โอ้โห <laughs> เรียกว่าโอเคเลย ถ้าแบบนี้นะทรงคล้ายๆกับตัว CCET เลยนะ แต่เราต้องให้ตรงแก็บตรงนี้นะเป็น stop loss เนาะ แนวรับอยู่ที่ 8.25 ครับ เชื่อว่าถึงแน่นอนนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 9.660 เอ้ยแต่ราคาที่มาร์คให้ไว้แสดงเนี่ยมาร์คทำข้อมูลไว้ประมาณ 17 ถูกไหมมันก็จะยืนประมาณนี้ นะครับ มันก็ย่อลงมาเฮ้ยสวยนะ ถ้าอย่างนี้นะครับ ยังมีพื้นที่ให้เราได้เล่นนะครับ ก็งบออกโอ้โห ไม่แปลกเลยที่มันจะกระโดดเนาะอ่ะสังเกตนะครับ เหตุผลที่มาร์คบอกว่าทำไมเราถึงต้องเลือกหุ้นที่มันมีงบ ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทำผลกำไรได้ดูตัวนี้ครับ คือถ้าเราซื้อในตอนที่ช่วงนี้งบมันก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ แต่มันก็ยังไม่ค่อยเติบโตมาก เขาก็จะออกเป็น sideway อุ้ยถือนานเหมือนกันนะเนี่ย ตั้งแต่ 2020 ครับ คุณพระ ปีหนึ่งเต็มๆนะครับ ถ้าคนที่ถือเนี่ย ปีหนึ่งเต็มๆนะ เพิ่งมาชูดทำกำไรได้เนาะก็ ใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะ เป็น sideway นะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมายืนได้ข้างบนแล้ว ลองดูครับสำหรับตัวนี้ยังมีพื้นที่ให้เราได้เล่นเนาะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ก็เป็นอีก top เป็นอีก pick หนึ่งและกันที่เราให้เนาะ ดอกจันไว้ครับ ตัวต่อมาตัว METCO นะครับ ไม่ใช่ แมคโครนะ METCO นะครับ ก็คือ METCO เนี่ยปิดที่ราคา 295 นะครับ PE อยู่ที่ 8 เท่านั้นนะ PBV อยู่ที่ 0.97 แล้วก็ปันผลถึง 3% นะ Market Cap หยุด เอ้ยแต่ Market Cap ทางการตลาดเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะ ทั้งที่หุ้นราคาแพงขนาดนี้ครับ พื้นฐานอยู่ที่ 5,000 ล้านแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูหน่อยซิว่า เอ๊ะทำไมนะครับมันถึงขนาดนี้ แสดงว่า free float สำหรับตัว METCO เนี่ย ไม่เยอะหรอ นะครับอุ้ยโหขึ้นไป 300 ละ 300 แล้วอะราคา นะครับเดี๋ยวขอไปดูตัว volume เขาหน่อยนะว่า volume เท่าไหร่ โอ้ volume น้อยมากอะ free float น้อยมากครับ ถ้าแบบนี้เล่นยากแล้วนะครับ เหตุผลที่ม้าบอกว่าเล่นยากนะครับ คือหุ้นที่ free float น้อยอ่ะ เวลาคนเขาลากอะครับ มันจะลากค่อนข้างง่ายนะครับ แบบคือ ลงไปสัก 3 ล้านเนี่ยก็ ทำให้ราคามันดีดแล้วอ่ะ แล้วถ้าเขาจะปล่อยอะครับ มันก็ปล่อยได้ง่าย ๆ เลย ดังนั้น ถ้าแบบนี้มาขออนุญาตผ่านนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ต่อให้ดูทรงของเขาอ่ะ พวกงบพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ แต่แปลกไหมราคาแบบแพงมากเลยอ่ะ200 กว่าแล้วอ่ะ ก็ขออนุญาตผ่านแล้วกันนะครับ ถ้า เราเป็นคนที่ถือหุ้นตัวเล็กเนาะก็อาจจะไปเล่นหุ้นตัวเล็กแทนนะครับ ตัวถัดมาครับตัว SMT นะครับ SMT เนี่ยราคาปิดอยู่ที่ 6.65 นะครับ PE อยู่ที่ 26.89 นะ แล้วก็ PBV อยู่ที่ 3.67 นะครับ มูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 5,000 แต่ปันผลไม่มีนะครับ ก็ไปดูหน่อยแล้วกันนะครับว่า SMT ทำไม ถึงน่าสนใจนะครับStar SMT เหตุผลที่น่าสนใจครับ มามองว่าตรงนี้นะ volume มันมาเข้าเอาตอนเนี้ย เหตุผลคือดูงบ 3 quarter ได้เท่ากันหมดเลย แปลกไหม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังไงนะครับ ถึงทำ quarter ทำผลประกอบการออกมาได้ขนาดแบบเท่านี้ทุกครั้งเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าแบบนี้นะ ถ้าแบบนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ และถามว่าวางแผนจะวางแผนยังไงดีนะครับ ก็ขอวางแผนแบบนี้แล้วกัน แนวรับนะครับตรงนี้เลยนะครับแนวรับนี่แหละแนวรับ 6.35 เนี่ยแนวรับของเขาเลยนะแล้วก็แนวต้านคือ 7.15 เนาะ stop loss คือ 5.95 นะครับก็ถ้าตรงนี้ สัญญาณตรงนี้ก็น่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ ดูทรงเหมือนจะกลับตัวเป็นขาลงนะ ทั้งที่ pattern ตรงนี้น่าจะเป็น sideway ครับก็ แบบนี้เล่นยังไงดีเอ่ยก็ทำตามแผนที่วางไว้แล้วกันนะครับ ถามว่า มุมมองยังให้น่าสนใจไหมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับสำหรับตัว SMT นั่นเองวันนี้เราได้4ตัวแล้วนะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับจะเป็นตัว TEAM เนี่ย ปิดอยู่ที่ 4.88 นะครับ PE อยู่ที่ 16 แล้วก็ PV อยู่ที่ 2.94 นะครับ Market Cap น้อยไหม 2,000 กว่าถ้า 2,000 กว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดู Free Float นะครับของตัว TEAM ซะหน่อย ว่า TEAM Free Float เป็นยังไงนะครับ โอ้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัว TEAM กับตัวMETCO เมื่อกี้นะครับตัว TEAM เนี่ย มูลค่าน้อยกว่าก็จริงแต่ดู volume ที่เขาเล่นกันครับก็คือ90ล้าน เห็นไหมครับมันทำให้แบบอย่างเงี้ย เรายังมีพอมีหวังอยู่ว่าแบบเอ้ยมันกลับตัวในโซนบนแบบนี้ มันมีพื้นที่ให้เราได้เข้าไปเล่นบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่าตัว TEAM แนวรับอยู่ที่ตรงไหนแนวรับอยู่ตรงนี้แหละครับ 4.7 นะครับก็แนวต้านนะครับมาขอให้ไปตรงนี้นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 5.7 โอ้เฮ้ยน่าสนใจเลยนะตัว TEAM นะครับ แล้วก็งบก็ยังเติบโตนะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้แบบนี้นะครับก็ stop loss 4.40 ครับ ลองดูนะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวกราฟของ TEAM บ้างนะครับ กราฟของ TEAM นะครับถือว่าน่าสนใจเลยนะเพราะว่ามันอยู่ที่แนวรับพอดีเลยแนวรับอยู่ที่ 4.7 เนาะส่วนแนวต้าน 5.74 ครับส่วน stop loss อยู่ที่ 4.40 แต่เนี่ย อันเนี้ยม้ามองว่าแนวต้านอ่ะมันไกลไปหน่อยเนาะก็ขอลดลงมาตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้เราได้ take profit ง่ายๆนะครับ 5.26 เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจนะผลประกอบการก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็ มีปันผลก่อนหน้านี้ในเดือนสิงหาด้วยเนาะต่อให้ ในทางสถิติมันยังไม่ขึ้นตัวการปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาอาจจะปันผลไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็อันนี้ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าในปีนี้เขาเลือกที่จะปันผลแล้วเนาะก็ถือว่าใช้ได้ครับโอเค ทีนี้ก็ขอสรุปหน่อยแล้วกันนะครับว่า มีตัวไหนนะที่น่าสนใจบ้างตัวแรกครับตัว HANA นะครับก็ น่าสนใจ ตัวถัดมาจะเป็นตัว CCET ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับSVI อันนี้โอเคนะครับแล้วก็ SMT กับ TEAM ตัวนี้ ถ้าให้มาร์คเลือกในใจนะครับว่ามาร์คอยากเข้าตัวไหนแล้วก็เฝ้าตัวไหนเป็นพิเศษนะครับมาร์คจะเฝ้าตัวแรกคือ HANA นะ HANA นะ HANA ตัวที่2คือ SVI แล้วก็ตัวที่3คือตัว TEAM นะครับ เนี่ยจะเป็นตัวที่มาร์คเฝ้า นะครับทั้งหมด3ตัว นะถือว่าโอเคทรงสวย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ในอุตสาหกรรมหนึ่งอ่ะมันมีหุ้นหลายตัวมากเลยดังนั้นเราก็เลือกลองดูนะครับว่าตัวไหนที่ ลอง cap กราฟของลอง cap ข้อมูลที่มาร์คให้ไปครับเอาไปดูเพื่อทำการบ้านกันต่อนะว่า เอ๊ะ PE ขนาดนี้ PBV ขนาดนี้แล้วก็ทั้ง sector ผลเฉลี่ย PE เท่าไหร่ มันก็เป็นเหมือนกับพื้นฐานให้เราได้ มีข้อมูลนะครับในการที่จะเข้าไปซื้อหุ้นเพราะว่าการซื้อหุ้นนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเราซื้อที่แนวรับแล้วก็ไปขายที่แนวต้านพอหลุด stop loss อันนี้ก็ cut ทิ้งไม่ใช่แค่นั้น มันยังมีตรงมุมมองที่มองว่าทิศทางของตัวบริษัทนะครับมันยังสามารถเติบโตขึ้นไปอีกได้ไหม การบริหารเป็นยังไงนะครับเขามีแผนการ ในอนาคตยังไงกันบ้างเนาะเพื่อที่จะประกอบการซื้อหุ้น แล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ จะชนะ กับตลาดแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับในส่วนนี้ สำหรับ EP นี้ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับมาร์คก็จะทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเกี่ยวกับข้อมูลของแต่ละ sector ตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะทำหลายๆ sector อยู่นะครับแต่ว่ารวบรวมข้อมูลแล้วก็ จริงๆอ่ะใน1 sector มันมีเยอะมากเลยนะแต่ว่าอาจจะเลือกมาแค่ตัวที่แบบ มันมีความน่าสนใจแล้วก็ มีคนเล่นกันอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Mark3 Channel สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ